Movie Shake สนับสนุนโดย True Gigatex Pro Life เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่ง ครบกว่า คุ้มกว่า แรงกว่าทุกกระแส
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับตอนนี้เรามาอัปเดตข่าวนี้กันก่อนครับ ผู้กำกับไทก้าไวทิที่บอกว่าการกลับมาของเจนฟอสเตอร์ที่รับบทโดยนาตาลีพอร์ตแมนใน Thor Love and Thunder เนี่ยจะทำให้ใจของทอยนะครับที่รับบทโดยคริสเฮมเวิร์ธเนี่ยสับสนครับ เมื่อได้พบกับเจนฟอสเตอร์อีกครั้งในฐานะไมตี้ทอยหลังจากที่ไม่ได้เจอกันราว แปด ปีได้ แต่แล้วเธอเนี่ยกลับมาอยู่ในเรื่องราวนี้อีกครั้ง และตอนนี้เธอก็ยังแต่งตัวเหมือนกับเขาอีกด้วย ในภาพยนตร์เรื่องนี้เราจะได้เห็นนาตาลีพอร์ตแมนทำอะไรที่ตลกตลกอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในขณะที่เธอเนี่ยได้รับภารกิจให้ช่วยปกป้องจักรวาล ในฉบับหนังสือการ์ตูนนะครับ เจนเนี่ยได้กลายเป็นธอร์ในหนังสือชุด The Mighty Thor ครับ แต่ไทก้าไวทิที่เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเนื้อเรื่องส่วนนี้เนี่ยเหมาะแก่การทำเป็นเรื่องราวการผจญภัยครั้งต่อไปของเทพเจ้าแอสการ์ดจึงได้นำเอาเจนฟอสเตอร์กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เอาเป็นว่า Thor Love and Thunder นะครับจะออกมาโหด มันหาแค่ไหนเนี่ยต้องมารอพิสูจน์ไปด้วยกัน เจ็ด กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เลยครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.